สังหายังคงขาขึ้นจริงหรือเปล่านะคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ หลายคนนะคะก็สอบถามครูอัยมาเยอะแยะมากมาย แต่กำลังจะบอกว่ายิ่งช่วงวิกฤตนะคะ โอกาสเนี่ยเป็นของนักลงทุนจริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ คำตอบก็ยังคงเหมือนเดิมว่าอสังหายังไงก็แล้วแต่นะคะ ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ ไม่ว่านะคะจะเป็นที่ดินนะโอ้ตอนนี้ที่ดินเนี่ยขายดีมากๆนะคะ อย่าคิดว่าเงียบไม่ได้เงียบเลยนะคะ เพราะมีโครงการหลายๆโครงการนะคะ หาซื้อที่ดินทำบ้านจัดสรรหรือจะทำเป็นคอนโดนะคะ หรือโรงแรมนะตอนนี้เนี่ย ได้รับความนิยมเนี่ยเยอะมากๆ และอีกหนึ่งบริการนั่นก็คือเป็นเรื่องของการขายฝากอสังหานั่นเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยงานขายฝากอสังหาบอกเลยนะคะ ทุกๆวันลูกค้าแน่นมากๆ เพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่าเห็นไหมคะว่าช่วงนี้เนี่ยยังไงก็แล้วแต่วิกฤตทุกวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะอยากจะบอกให้ทุกคนมั่นใจว่านะคะ ในส่วนของนักลงทุนเองนะคะเขาก็มีเงินเย็นอยู่แล้ว และซื้อปุ๊บเนี่ยมาทำกำไรตั้งแต่ซื้อไม่ว่าจะเป็นที่ดินนะคะ หรือจะเป็นโรงแรมหรือจะเป็นอสังหาชิ้นอื่นๆนะทุกอย่างนั้นเหมือนกันหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกว่าอสังหานั้นยังคงนะคะเป็นขาขึ้นนะและยังคงไปได้เรื่อยๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุนนะคะก็สามารถติดตามควายได้ที่เพจครูอัยอสังหานะคะ ก็จะมีทรัพย์เยอะแยะมากมายให้เลือกคัดสรรหรือว่านะคะจะเรียนรู้นะคะก็ติดตามควายที่เพจครูอัยอสังหาได้นะคะ และมีบริการนะคะรับขายฝากนะทรัพย์ทั่วราชอาณาจักรนะคะทุนตอนนี้ก็นะไม่เกินนะห้าสิบล้านบาท และมีการนะคะฝากขายทรัพย์นะทุกชนิดเช่นเดียวกันนะคะ ช่วงนี้ก็ยังคงเปิดรับอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุนนะคะ ก็สามารถทักทายนะคะก็ยินดีให้คำแนะนำปรึกษาทุกท่านนะคะ และคราวหน้าจะมีสาระอะไรดีมาแบ่งปันติดตามกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ